เนื่องจากใน challenge นี้นะครับมีในส่วนของเซโต้มาให้เล่นเนาะดังนั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเล่นแล้วกันแต่ว่ามันจะไม่สุดเพราะว่าเป็นตัวละครในส่วนของการเช่านั่นเองนะครับอันนี้บอกกันนะว่าไม่สุดนะก็เรียกว่าเอามาเป็นแนวทางให้ดูก็ได้ไหมก็น่าจะแล้วกันนะก็หลักๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปที่ตรงกลางย้ำว่าเซโต้มันดีกว่าโล่ทุกตัวที่มีในเกมอันนี้คือต่อตรงนี้ชัดเจนนะโดยในการที่ไปตรงกลางครับดังนั้นเนี่ยยิ่งไปตรงกลางก่อนคุณก็จะอยู่ได้ยาวเสมอโอเคเจอแผ่นนี้ยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยครับเพราะว่าจะได้เห็นภาพกันเนี่ยชัดเจนนะว่าเออถ้าตอนเล่นจริงๆอ่ะจะเป็นประมาณไหนเนาะซึ่งเออแต่ก่อนเนี่ยเซโต้คือ main หลักของผมนะเพราะมันจริงๆไม่ได้ตั้งใจหรอกคือการแข่งอะไรเงี้ยก็เล่นเออเซโต้หมดเลยเนาะแต่ประเด็นก็คือว่าเสือกเปิดได้มากกว่าแค่นั้นเลยเออแค่ดวงดีเปิดได้เพราะตอนนั้นน่ะผมไม่มีสูตรในการเปิดเอ่ออะไรนะอะไรนะเออเปิดได้การันตีแล้วแล้วเปิดหรืออะไรเงี้ยไม่มีไม่มีคือแม่งแค่ดวงดีเฉยๆเออและไอตอนหลังอะแชงแม่งเสือกไม่ได้อะไรเงี้ยก็ถือว่าบอกให้เข้าใจแล้วกันนะจริงๆไม่ได้ตั้งใจให้เป็น main แต่แค่แบบบังเอิญได้ก็เลยโอเคก็มีตัวเล่นใน meta นั้นแต่แชงดีสุดย้ำนะแชงดีสุดนะครับ <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเข้าเกมตอนที่เล่นอ่ะอย่างที่บอกครับผมจะกดอย่างเงี้ยไปไปเลยไปก่อนเลยเนี่ยเพราะว่ามันมันเร็วครับมันเร็วสุดแล้วในบรรดาโล่นะผมย้ำนะว่าในบรรดาโล่เห็นป่ะมันเร็วเท่ากับสายวิ่งกันแหละโอเคได้ได้ธงก่อนคือจบนะครับหลังจากนั้นก็น่าจะอยู่ได้ยาวนะบึ๊บบึ๊บโห damage ไม่มีเลยอะไม่มี damage เลยเอ้า skill สองไปไม่มี damage จริงๆ <laughs> อ่ะใครอยากตีอะไรตีมาเมื่อกี้เขาเพิ่งหลบนะผมก็ใช้ต่อเลยตีไม่เข้าเลยอ่ะอ่ะที่เหลือก็เป็นการดักแล้วก็วึบโอเคมันไม่ตีเลยเหรอโอเคเกตมาอีกแล้วอุ้ยเกตมาไวเนี่ยอัพแล้วดีดีกว่าเดิมเยอะปึ๊บโอเคลดไปเลือดแล้วก็เห็นไหมเกตมาอีกแล้วซัดปิวได้อีกสองตัวละครก็ได้แล้วยืนยาวๆนี่ขนาดตัวเช่าเนี่ยโหแม่งน่าเปิดชิบหายมาอีกแล้วเกตมาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> บึ๊บโอเคอยู่กันยาวๆอ่ะเออฮะอ้าวไปโดนวึบบูทพอดีเนาะโอเคอุ้ยโดนอีกไม่นึกว่ามันจะโดดลงหัวเราประเด็นคือไม่นึกว่าจะโดดลงหัวไง <laughs> นึกว่ามันเล่นกับคนอื่นอยู่ก็เลยไม่ได้ skill หนึ่งเฮ้ยแต่ดีกว่าแต่ก่อนนะถ้าเป็นแต่ก่อนเอาง่ายว่าติดใจอะตอนนี้ติดใจเลยแม่งสุ่มดีเนี่ยไม่ได้ไม่ได้กูต้องรอตัวหน้าก็บอกแล้วว่า main เก่าโอเคไปต่อเนี่ยหลักๆคือถ้าเล่นจริงก็เป็นประมาณนี้นะผมบอกแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไปได้อะควรมี skill ติดต่อเนื่องตลอดเนาะก็คือถ้ามี skill สองเมื่อไหร่จะใช้ก็ใช้ว่าง่ายเอออ่ะซัดปิวไม่มี damage เลยกูโอ้ยโดนอีกแล้วอ่ะ skill สองต่อได้เลย เพราะว่าเกรดมันจะได้เพิ่มนะครับ อ้าว กูโดนใคร skill หายวะเนี่ย ว้ายตายแล้ว เพื่อนกูตายหมดเลย <laughs> คือตอนนี้ต้องมีวิ่งดึง ถ้าไม่มีก็คือจบ นั่นเอง งงว่ะ เมื่อกี้ทำไม อ๋อ น่าจะโดนที่โรเจอร์ ใช่ไหม โรเจอร์คือถ้าใครมีอะไรนะ สถานะอะไรบางอย่างใช่ไหม เพราะว่าเมื่อกี้น่าจะเพิ่ม Attack เนาะ เออ เพิ่มแล้วก็โดนโรเจอร์ลบเลยทันที เมื่อกี้อาคาเพิ่งหลบนะครับ เนี่ยคือมันจะเล่นบูด้วยก็ได้นะ จะบูก็ได้ครับ ไม่บูก็ได้ อุ้ย skill สองดีอะถ้าเป็นแต่ก่อนมันตั้งก่อนแล้วยิงเนาะ อันนี้แม่งยิงเลย มันก็ไม่ได้ดีอะมันไม่มีคนดึงให้ไง จบแล้ว โอเค เกมนี้จบเป็นประมาณนี้แล้วกัน ก็หลักๆอะอยากเอาให้ดูแล้วกันว่าเออเล่นจริงอะจะเป็นประมาณนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นด่านไหนก็ตาม ทุกด่านเลย ส่วนตัวผมจะเล่นแบบนี้ ซึ่งผมจะไม่ดึงธงแรกเลยเพื่อนๆเห็นปะกูไปเลย เพราะว่าถ้าดึงธงแรกอ่ะ มันไม่ทัน จริงๆ มันไม่ทัน ไปเลย ธงแรกอ่ะ เดี๋ยวค่อยให้เอ่อเพื่อนเกิดใหม่มานัวกันหรืออะไรกันแล้วค่อยดึงก็ได้ ตรงนั้นนะปล่อยเพื่อนไปเลย ส่วนหน้าที่ของเราคือเอาธงกลางและยืนให้นานที่สุดครับ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวละครเอ่อเช่า ดังนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่สุดตามที่เห็นเมื่อกี้เนาะ แต่ว่าถ้าเล่นกันจริงๆ เมื่อกี้โดน skill เดียวคงไม่ตาย บอกเลยว่ายังไงก็ไม่ตายยากยากมาก และเนี่ยพอปรับมาใหม่ผมบอกเลยนะ เล่นใหม่คนละเรื่องเลย เพราะ skill สองปกติมันจะตั้งก่อนปึ๊กแล้วยิงบึ้ง อ่า อันนี้ไม่ตั้งยิงเลย ก็ถือว่าเร็วอะเร็วเลย ส่วน skill ที่หนึ่งเอ่อเสริมแกร่งถือว่าเร็วนะ ส่วนตัวผมมองว่าเร็วเลยแหละ แต่ก่อนที่จะใช้อะเป็นไปได้ใช้หินไดอาน่าก่อนครับ พอใช้เสร็จแล้วอ่ะมันเกรดมันจะได้ศูนย์ใช่ไหมอ่า หลังระหว่างนั้นก็มีซัดปิวอะไรได้เรื่อยๆครับ skill หนึ่งเรียกว่าเก็บไว้เป็นสต็อก ถ้าถามผมนะ ตอนเนี้ยแนวทางในการเล่นคือเก็บเป็นสต็อกเลย เออ skill หนึ่งอ่ะเช่น skill สองเสร็จปั๊บเอ้ยเสริมแกร่งแม่งหายละ ค่อยใช้ skill หนึ่งในตอนนั้น ถ้าถามผมนะ ใช้ในตอนนั้นดีกว่า เพราะว่าไม่อย่างนั้นอ่ะเดี๋ยวคือหลักๆอ่ะมันยืนได้ไม่ได้มันอยู่ที่ว่า ตอนนั้นเนี่ยคุณมีเสริมแกร่งหรือไม่ใช่ไหมนั่นแหละครับ มันเลยเป็นอีกจุดหนึ่งกันแล้วกันเนาะก็ถือว่า Attack ที่เพิ่มขึ้นมามีทั้งข้อดีและข้อเสียเนาะเนื่องจากว่าถ้าหากเจอโรเจอร์มันก็จะสามารถลบ buff เราได้ ถูกไหมเพราะว่าถ้ามีเกรดเต็มมันจะเพิ่ม Attack อ่าเนี่ยตรงเนี้ยนะเกรดเต็มเพิ่ม Attack โรเจอร์ตีทีเดียวปึ้งเสริมแกร่งหายเลย จากที่แต่ก่อนโรเจอร์ถ้าตีเราก็คงไม่หายเนาะแต่ก็นั่นแหละเป็นปกติครับลบได้ก็มาใหม่ได้ก็ถือว่ามาเร็ว อ่ามาเร็วกว่าแต่ก่อนเยอะดีกว่าแต่ก่อนเยอะ ถ้าเอาจากที่ดูนะสำหรับคนที่มีตอนนี้ก็น่าจะเล่นกันอย่างสนุกกันแหละ <laughs> โอเค คลิปนี้เป็นประมาณนี้แล้วกันนะ ถือว่าเลยให้ดูคือ main เก่าว่าเออเล่นอ่ะเป็นประมาณนี้ถ้าผมมีผมก็เล่นอย่างนี้แหละ